เริ่มที่พี่สิงห์เลยแล้วกันค่ะ Shadow ค่ะ
ครับผม
part สอง เป็นไงบ้างกับ part สอง
ก็ part สองจริงๆ เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็มาดูรอบ premiere ด้วยกันก่อน ก็อย่างที่คนติดตามชมตั้งแต่ part หนึ่งกันมา ก็ค่อนข้างปูเรื่องมาเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ และบอกเลยครับว่า part สองของ Shadow เงาล่าตายเนี่ยจะเข้มข้นขึ้นยิ่งกว่าเดิม แล้วก็จะค่อยๆเฉลยปมไปทีละอย่างครับ
part สองมีความน่ากลัวมากน้อยขนาดไหนจาก part แรกที่เราเห็นกัน
ถ้ามองในมุมผมอะไม่น่ากลัวนะครับ ไม่น่ากลัวหรอกผมเชื่อผมผมมั่นใจว่ามันน่าสนใจมากกว่าน่ากลัวครับ
ตอนแรกที่ผ่านมา feedback เป็นยังไงบ้างคะได้แบบเข้าไปแบบติดตามไหมเอ่ย
ก็เห็นมีแฮชแท็กอยู่ใน Twitter อยู่ครับหมายถึงว่าอยากขึ้นเทรนด์อยู่เนอะแล้วก็เอ่อส่วนใหญ่จะเป็น feedback เรื่องของ ตอนแรกเหมือนเข้ามาดูเรื่อง cast มากกว่า แต่ว่าพอดูดูไปแล้วอ่ะก็ชอบเรื่อง story ของเรื่องมากเลยครับใช่
อย่างพวกกับทั้งสอง พอผลงานออกมาแล้วมี feedback ที่แบบโอเคเลยแฟนๆชอบ
จริงๆ ตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่าจะขนาดนี้เนาะแต่ก็คือขอบคุณด้อมขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับของน้องๆนะครับที่แบบ เออช่วยกันดันช่วยกันสร้างแฮชแท็กช่วยกันทำให้มันเกิดขึ้นพอหลังจากมันเกิดขึ้นแล้วอะ คนก็ไปโฟกัสที่เนื้อเรื่อง มันเป็นผลพวงกันนะเนาะว่าเออคนติดตามดูผลงานน้องๆ เสร็จปุ๊บพอดูเราเริ่มติด ก็เริ่มเข้าไปถึงเนื้อเรื่องแล้วอ่าคนก็ได้สัมผัสถึงเนื้อเรื่องจริง ๆ เราก็ดีใจมากๆครับ
แล้วก็การตีความของแบบคนดูอะไรอย่างเงี้ยก็น่าสนใจมากเลยแบบว่ามันเห็น possibility ต่างๆ ที่จริงๆแล้วระหว่างที่เราทำก็แบบ เฮ้ยเออจริง ๆ มันแบบว่า lead คนดูไปทางนี้ก็ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็
ใช่คือ Shadow มันเป็นเรื่องราวสืบสวนสอบสวนนะเนาะ มันก็จะมีเรื่องของการทิ้งหลักฐานต่างๆ ไว้ให้คนดูคิดอะไรอย่างเงี้ยเออเราเราก็รู้สึก happy มากที่คนดูตาม ครับ
ก็มี short มีอะไรด้วยนะพี่วิดีโอสั้นๆอะไรเงี้ย
อ่าใช่เฮ้ยสนุก
มากมายมีหลายฉากที่แบบว่ามันน่าติดตามแบบทำให้รู้สึกว่าอินอย่างฉากผมก็ฟุกหลาย
สนุก
ๆ ฉากอะไรเงี้ยก็มี
ครับ
ครับก็แบบขอบคุณมากครับที่ตัดมาลงนะครับ
แฟนคลับก็จะเชื่อมโยงเนื้อเรื่องเยอะแยะเลยครับ
ก็ดีครับเหมือนที่ทุกคนบอกเลยครับ ก็พอเห็นแบบทุกคนชื่นชอบอะไรเงี้ยทุกคนอยากติดตาม part สองต่อก็รู้สึกดีใจแทนทีมงานทุกๆคนนะครับ
อยาก part สองอยาก part สองมีความยากง่ายขนาดไหน
โอ้โห
ยากมาก
ยากมากครับ คืออย่างที่พี่สิงห์บอกเมื่อกี้คือ part สองคือเรื่องมันจะยิ่งเข้มข้นขึ้น เพราะเหมือนเขาจะไปเล่าฝั่งตรีมก็คือพี่เฟียสอะไรเงี้ยก็คือแบบจะจะเริ่มเฉลยปมพี่เฟียสแล้วว่าแบบทำไมถึงหายไปอะไรเงี้ยครับ
ปมในโซนที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนค่อนข้างจะถ่ายยากครับด้วย
ใช่
location ด้วยด้วยบริบทต่างๆ แล้วรู้สึกว่าปม part สองเนี่ยค่อนข้างที่จะถ่ายทำยากมากเป็นพิเศษ
แล้วก็สำหรับตัวละครหลาย ๆ ตัวก็จะได้เห็น development ของมันครับแต่ว่าตัวที่มาเหมือนยังไม่ได้เห็นมุมอื่นๆของตัวละครเราก็จะได้เห็นมุมนั้นๆมากขึ้นแล้วก็เข้มข้นขึ้นครับ
แล้วมีตัวละครใหม่ด้วย ที่ยังไม่เคยเห็นมาก่อนอ่าตัวละครใหม่โผล่มา
มันจะถามเลยค่ะว่า part สอง spoil อะไรได้แค่ไหน
จริงๆ อยาก spoil อะไรอีกเยอะแยะเลยครับ เพียงแต่ว่ากลัวว่ามันจะไปทำลายแบบ
เส้นเรื่อง
เอ่อ sense บางอย่างที่เราจะได้ดูครั้งแรกใน part สองตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ครับ
พี่สิงห์ตอบ safe หรือเปล่า
ตอบ safe เนี่ยผมพยายาม safe
เขาเขาห้ามหลุด spoil ครับคนนี้
เส้นเรื่องมันจะต่อเนื่องมาจากภาคแรกถูกไหมพี่สิงห์
ต่อเนื่องเลยครับผม
ทีนี้ทีนี้พอเส้นเรื่องมันต่อเนื่องกันมันจะต้องคลายปมไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ทีละปมทีละเปลาะทีละเปลาะแต่ละเปลาะเนี่ยมันมีความซับซ้อนอะไรขนาดไหนมันจะคลาย
หลอกกันแค่ไหน
จริงๆว่าผมเอ่อผมมองว่ามันเชื่อมโยงกันหมดเลย เพียงแต่ว่าคนดูจะตีความไปในแง่ไหนมากกว่า
เพราะว่าแต่ละตัวละครก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังด้วยครับ สุดท้ายก็มันบรรจบที่เดียวกัน
สุดท้ายตัวละครจะพาคนดูไปเจอกับอะไรบ้างอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ผมผมกำลังประมวลผลในหัว
อ้าวนี่ไงคำตอบสุดท้ายเลย ตอนสุดท้ายก็จะรู้ว่าเงาคืออะไรไง
อ่าใช่
อันนั้นไม่ spoil นะอันนั้นปกติ
อันนั้นเป็นเฉลยแต่ว่าก็อยากให้มาถกเถียงกันอีกทีหนึ่งว่าแต่ละคนคิดว่าเงาคืออะไรกันแน่ เพราะว่าตอนนี้ที่แฟนๆติดแท็กกันใน Twitter หรือว่า X เนี่ยแฟนๆก็จะมาเถียงกันเรื่องว่าจริง ๆ แล้วเงาคืออะไร เป็นสิ่งที่แดนคิดไปเองหรือเปล่า
จริงๆแล้วในเรื่องมันซ่อนอะไรไว้บ้างอะอยู่ในเรื่องของแง่คิดหรือว่าต่ออะไรสำหรับสำหรับ Shadow
จริงๆ มันซ่อนเออเรื่องของมิตรภาพนะครับ ชัดเจนมาก สองก็คือเรื่องของเออคนที่มีความหลากหลายทางเพศ ในยุคนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้มีการยอมรับกันเท่านี้ และแต่ละคนน่ะมีเขาเรียกมีปฏิกิริยาอย่างไรกับสังคม หรือว่าการที่คนคนหนึ่งเพื่อนเราจะยอมรับเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนชีวิตเราได้ยังไง จริงๆ อันเนี้ยมันเป็นธีมหลักด้วยซ้ำอืมที่พูดถึงเรื่องการยอมรับ
แต่เรื่องนี้ก็คนพูดถึงที่ที่ทวิตเตอร์เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เรารู้สึกว่ามันเราได้สื่อสิ่งที่เราอยากจะสื่อออกไปไหมคะ
จริงๆ ตรงนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าการที่เรามีเอ่อเรื่องราวความหลากหลายทางเพศในปัจจุบันน่ะเออบางทีอะเราอาจจะคิดว่า เราลืมไปแล้วว่าเราผ่านอะไรมา จริงๆ อย่างอย่างคนอายุเท่าๆผมอย่างเงี้ยอย่างพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยน่าจะจำได้ว่าสมัยนู้นเนี่ยเราเราเราผ่านอะไรมาบ้างเนาะเออบางคนจริงๆนะ บางคนดูเรื่องนี้เรานึกถึงสมัยเรียนของตัวเอง ว่าเรามีเพื่อนแบบนายไหม ว่าเรามีเพื่อนแบบแดนไหมอืมที่คอยเปิดใจรับฟังเรา
มันอาจจะไปตรงกับชีวิตใครบางคนอาจจะได้ relate กันกับกับ
อันนี้อันอันนี้อันนี้ confirm ครับมีจริงๆครับ อย่างเพื่อนผมเองตอนนั้นดูดูตอนที่หนึ่งที่สองด้วยกัน ก็คือเขาก็แบบเฮ้ยเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นกับเรานะ
แล้วผมก็เชื่อว่ามีคนแบบอนันต์ด้วย
ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่หรือเปล่า
คน remind ได้ไหมว่าแบบ character ของตัวเองเป็นยังไง แล้วแบบความประทับใจใน part หนึ่งของเราสุด Part สองมันจะเป็นยังไงบ้าง
อืม
แต่ละคนเลย
น้องเล็กน้องเล็ก
ได้เลยครับผมก็
รอนะรอนะ
อะไรใหม่ก่อนครับ
หมายถึงว่ารู้สึก
ใช่ character ของเราจาก part หนึ่งแล้วเรามีความประทับใจยังไงใน part ที่หนึ่ง
คือจริงๆต้องบอกว่า part ที่หนึ่งนี่ยังเล่าปมอะไรไม่เยอะคือเล่าแต่ว่าแบบยังไม่เข้มข้นเท่า part สองเนาะเพราะฉะนั้นจริงๆต้องบอกว่า ความเข้มข้นส่วนใหญ่หมายว่ามันมาอยู่ที่ part สองหมดเลยก็เลยอยากให้ติดตาม part สองมากๆโดยเฉพาะตัวละครชะเอมที่ part หนึ่งอาจจะยังเห็นอะไรไม่มาก แต่ว่าอาจจะยังพอสามารถเดา personality ของน้องชะเอมได้นะคะ ยังไงก็อยากให้ติดตามน้องชะเอมใน part สองด้วย แล้วก็ติดตาม character ทุกๆตัวด้วยนะคะ
ต่อไปมีใครบ้าง
อ่ะก็ของปุ๊กกันก็ได้ครับ ก็ <laughs> ก็รับก็รับบทเป็นนายนะครับ นายก็อย่างที่พี่อาร์บอกคือมันเป็นตัวละครที่ต้องการการยอมรับในสังคมด้วยเพราะว่าก็ถูกบูลลี่เพราะว่าเป็นเรื่องแบบเพศที่สามอะไรเงี้ยครับจนที่เขาได้มารู้จักกับแดนอะไรเงี้ยคือแดนเขาก็เป็นเพื่อนที่น่ารักคือเขาไม่ได้รังเกียจที่ว่าแบบนายชอบผู้ชายอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้เราได้เห็นพัฒนาการของตัวละครอะไรต่างๆ ในในในซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ
อย่างของฟลุ๊คอะค่ะเหมือนแบบเรานำเสนอในเรื่องของแบบนี้หลายหลายๆเรื่องมากเลยอะไรเงี้ยเออรู้สึกยังไงบ้างเราเป็นตัวแทน
ครับ โอ้เป็นตัวแทนครับก็ขอบคุณนะครับที่เห็นว่าผมเป็นตัวแทนก็จริงๆ ก็บทแนวนี้เราก็ค่อนข้างที่จะเล่นมาแบบบ่อยแล้ว เรื่องของแบบ แอล จี บี ที ที่ถูกรังแกในโรงเรียนหรืออะไรเงี้ยครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องแต่ว่าเรื่องนี้เราก็จะได้เห็นพัฒนาการของตัวละครครับหลังจากที่เขาแบบแรกๆอาจจะแบบไม่มีใครคบหรืออาจจะโดนรังแก แต่เมื่อเขาแบบ ยืนหยัดด้วยตัวเองอ่ะหรือว่ามีคนที่เขาแบบคอยเคียงข้างที่จะ support เขาอะไรเงี้ยมันก็ทำให้หลาย ๆ สถานการณ์มันเปลี่ยนไปครับก็ต้องรอติดตามในซีรีส์ครับว่าสุดท้ายมันจะเป็นยังไง
part สองคุณจะร้ายขึ้นเหรอ
อุ้ย ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นครับเล่นเป็นคนดีอยู่
ถามตรงเลยครับ
ครับผม
ครับปูนนะครับ รับบทเป็นจอชครับเจษฎาแซ่ลีครับผม
ต้องชื่อเต็มด้วยเหรอ
เต็มครับผม
อันนี้ชื่อจอร์จหรือชื่อปูนครับ
อันนี้ชื่อจอชครับผมชื่อจอชครับผมครับก็จอชครับจะเป็นเพื่อนนายนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนแดนด้วย ซึ่งจอชเนี่ยจะเป็นเด็กที่มีความอยากรู้อยากเห็นมากๆเลยโดยเฉพาะเรื่องที่เป็นเรื่องลี้ลับเรื่องความลับเรื่องวิญญาณผีอะไรต่างๆ ก็จอชก็จะคอยฟังเรื่องผีตลอดแล้วก็จะมีบทมากๆในช่วงอา part สืบสวนสอบสวน ซึ่งจะเห็นชัดๆใน part two นะครับแล้วก็อาจจะมี conflict อะไรหรือเปล่ากับนายแดนก็อยากให้ไปติดตามกันนะครับ ส่วนใน part ความรักของจอชก็เออถึงดูเขาจะเป็นคนชู้ไปเรื่อยๆ แต่จริงๆเขารักใครรักจริงนะครับ ก็คล้ายๆปูนนี่แหละครับผม
โอ้โห
ขอหน่อยขอหน่อย
ขายถึงตรงนี้เลยเหรอ
ออกสื่อเลยนะ
โอ้โหครับขอบคุณครับ
โอเคครับ ก็ตรินนะครับผมก็คือ เป็นคนที่หายไปเนาะก็คือถ้าตินไม่หายไปก็ไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับผมก็ก็ตินก็เป็นรุ่นพี่ของแดนของนายนะฮะของจอห์นนะฮะแล้วก็ตินเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นคู่อริกับอนันต์อนันต์ก็เป็นท็อปเนาะ
จริง
แล้วก็ตินเนี่ยก็จะมีความแบบว่าเอ็นดูนายก็เป็นรุ่นพี่ที่ให้คำปรึกษาอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นแอบแอบอะไรเงี้ยให้คำปรึกษา ซึ่ง
แอบ
ใช่แต่มาเฉลยทีหลังว่าจริงๆแล้วเราก็ก็แคร์เขาเป็นรุ่นน้องอะไรเงี้ยเออเราเข้าใจเขาเพราะว่าเราก็มีเรื่องของความรักเหมือนกันใช่แล้วก็ เออตัวตินก็เป็นประธานนักเรียนเป็นผู้นำเนาะก็มีความเป็นผู้นำสูงครับแล้วก็ part แรกก็จะเห็นตินนิดหน่อย แต่ part สองนี่คือเต็ม max แน่นอนครับ
ครับท็อปเลซี่นะครับรับบทเป็นอนันต์นะครับ อนันต์ก็จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง ขี้โมโหใช้ความรุนแรงนะครับ ในสายตาทุกคนนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็เกิดจากหลาย ๆ อย่างนะครับ จริงๆแล้วก็เกิดจากเพื่อนฝูงด้วยสภาพแวดล้อมครอบครัวมีเบื้องลึกเบื้องหลังทุกอย่างนะครับผมแล้วก็จริงๆแล้ว ลึกๆอนันต์อาจจะแอบชอบนายก็ได้ ครับผมก็ประมาณนี้ครับผม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่
ผมลืมไปเลยเอ่อ สิงห์ครับรับบทเป็นแดนนะครับ ซึ่งตัวแดนเนี่ยทุกคนก็น่าจะเห็นตั้งแต่ใน part หนึ่งแล้วว่าปมแล้วก็ภูมิหลังของแดนเนี่ยค่อนข้างจะหนักหน่วงมาตั้งแต่ในวัยเด็กแล้ว แดนเห็นเงามาตั้งแต่เด็กครับ แต่เงา ที่แดนรับรู้ได้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีสองแบบคือแบบรูปธรรมและนามธรรมรูปธรรมเราก็เห็นอยู่ว่า เป็นเงาที่มาทั้งในความฝันและในความจริงที่แดนเจอ กับเงาอีกอย่างหนึ่งที่หลาย ๆ คนอาจจะไม่ได้สังเกตคือ เงาของ ภูมิหลังที่ทาบทับมาที่ตัวแดน เรื่องครอบครัว ความรุนแรงในครอบครัวต่างๆ เงาของพ่อที่ทาบทับมาในตัวแดนเนี่ยมันทำให้แดนเป็นคนยังไง ทุกคนก็น่าจะเห็นกันแล้ว แต่ part ที่สองเนี่ย จะเห็นเยอะขึ้นแล้วก็จะเห็นความสัมพันธ์ระหว่างแดน แล้วก็พี่ตรินมากขึ้นเลยครับ
แสดงว่า Shadow พยายามตีแผ่เรื่องราวในสังคมมากพอสมควรเหมือนกันในหลายๆในหลายๆในหลายๆประเด็นของสังคม
ใช่
คอนเซปต์ก็คือเงาครับ
เงา
เงาเป็นอะไร
ของตัวเอง
ใช่อาจจะเป็นเงาของตัวเองก็ได้ โอ้นี่ผม spoil เยอะปะเนี่ย
ฝาก
ฝากว่าจะติดตามชม
อ่าครับผมก็ฝากเอ่อ Shadow เงาล่าตายนะครับ เราจะปล่อย Part สองนะครับในวัน พรุ่งนี้ เอ่อหลังสองทุ่มนะครับที่วิวนะครับ ที่วิวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าวันนี้มียังมีคืนนี้อยู่เนาะถ้าใครยังไม่ได้ดูก็กลับไปดูหนึ่งถึงเจ็ด part หนึ่งได้นะครับ แล้วก็ part สองเนี่ยคือปล่อยรู้เดียวเลย แล้วจบเลยนะครับ แล้วก็ เอ่อตอนช่วงเรา on air part สองก็อย่าลืมปั่น X ให้เราด้วยนะครับ
แฮชแท็กเงา Shadow เงาล่าตาย Part two เนาะใช่ไหมใช่ปะใช่
ก็ต้องตอบกันสิ คือจะเพิ่มแฮชแท็กก็ได้เดี๋ยว
ใช่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าเราปั่นแฮชแท็กอะไรกันเดี๋ยวเขาก็แจ้งแหละ
ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.